สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ลุงยงพามา ลุงยงมากินบักหมาว้อพี่น้อง โดนแล้วเด้อพี่น้อง ลุงยงบ่ได้กินบักหมาว้อโดนแล้วเด้อพี่น้อง แต่เป็นเด็กน้อยหากินบักหมาว้อเนาะ พี่น้อง พี่ผู้ชม หมาว้อ หวานพี่น้อง หวานหน่อยๆ เนาะครับเนาะ บักหมาว้อ พี่ผู้ชม ถ้าเป็นเด็กน้อยหากินนะครับ ถ้าเป็นเด็กน้อยหากินบักหมาว้อนะพี่น้อง นี่ก็ทันสุกปานใด นี่ใกล้สิดับบ่เด้อพี่น้อง ทางบ้านของยง บักหมาว้อใกล้สิดับแล้วครับ พี่น้องเอฟซีท่านผู้ชม พี่น้อง หวานแอมแหลมพี่น้อง หวานบ่แห้งเนาะ บ่ทันสุกดีปานใดครับพี่น้องเอฟซีท่านผู้ชม บักหมาว้อ เนาะ กำลังสิสุกเด้อพี่น้องเด้อ ผลไม้ป่า บักหมาว้อผลไม้ป่า พี่น้อง ดกอยู่ครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ คลิปหน้าพ้อกับลุงยงใหม่